กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบผม Shades SPD นะครับ ในวันนี้ นี่เห็นไหมชุดใหม่เนี่ยสำหรับอุลตร้าแมนนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหมันแปลงร่างเป็นนี่นะฮะ แล้วก็เรียกธนูมานะครับปั๊บ ฟืบ ยิงครับ โคตรเท่นะครับวิธีการซื้อนะฮะตอนนี้คือมันก็มาอยู่ที่ฟังก์ชันนะครับไม่ใช่ฟังก์ชัน แพ็ครางวัลนะครับแพ็ครางวัลแล้วก็เลื่อนลงมานะครับเหลือประมาณ49 วันนะเป็นชุดเซต Zero นะครับ นี่แล้วก็แปลงร่างนะครับฟืบ นี่ นี่ นะครับก็ชุด Zero Ultraman ตัวนี้นะครับก็ประมาณ 2,500 ถึง 3,000 เพชรนะครับก็เปิดมาแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็มีด่านใหม่นะฮะที่เพิ่งเข้ามาสดๆเลย สดๆเลยคืออะไรนะครับเข้ามาแบบนี้เลยนะครับเข้ามานี่นะครับ Sky City นะครับ Sky City ก็จะเป็น map ใหม่นะครับแล้วก็ map ใหม่นี้ก็จะโปรโมทด้วยการ Speed Pass นะครับ Speed Pass ที่ว่าก็คือการลงเล่นด่าน Sky City นะครับให้ครบ 10 ครั้งนะครับแล้วก็จะได้ทางด้านของ EXP ของ Speed Pass นะครับก็อย่าลืมมาทำกันด้วยนะฮะเล่นด่านใหม่นะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะลองเล่นด่านใหม่กันดูนะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราลองไปหาคลิป reference กันหน่อยดีกว่านะครับว่ามันเล่นกันยังไงนะครับ ก็นี่ก็จะเป็น reference นะครับที่เราจะมาดูกันนะครับพอดีว่าเห็นพอดีนะ นี่สไลด์ดิฟมา WCW นะครับ Advanced CWW นะรถที่ใช้ก็จะเป็น SPX นะครับรถที่แนะนำเนาะ ไม่รู้ว่ารถอื่นจะเป็นยังไงนะครับก็ต้องลองกันดูนะครับ ปึ๊บ snap แล้วก็ สะบัดตูดตรงนี้ heavy brake slide diff heavy brake over diff เฉย quick turn 45 องศา ตัดในโต quick turn เอ็ม boost advance 10โอ้โห โอ้โห heavy brake ปึ๊บ45 องศา ปึ๊บปึ๊บ WCWW เหรอวะ <laughs> ปึ๊บ Advanced CWW Advanced CWW เข้าทางลัดมาปึ๊บ Advanced CWW ปึ๊บ CWW ปึ๊บ โอ้โห ดูรอบเดียวก็ มา เดี๋ยวเราไปซ้อมกันนะครับ ก็ขอบคุณคลิปจากน้องเบนซ์ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็ดูไปเมื่อกี้ก็ <laughs> จำไม่ค่อยได้หรอกจำไม่ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะมาเริ่มแรกก็ snap ใช่ไหม snap เฮ้อ snap ไม่ติด ปึ๊บปึ๊บ W C W เก็บเป็นแฮงไปนิดนึง heavy brake ตรงนี้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ปึ๊บปึ๊บ แล้วเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ อ๋อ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  ปึ๊บ45องศาเอ้ยไม่ใช่ advance แล้วก็ตรงนี้ ทุ่งหญ้าซาวน่า heavy brake ปึ๊บ แล้วก็ slide drift แล้วก็เฮฟ <laughs> ปึ๊บ ตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ drift ไปนิดนึง แล้วก็ advance C W W 45องศา ไม่ใช่ over drift ปึ๊บ อ๋อ เมื่อกี้ต้อง heavy brake ตรงนี้ advance เหรอ drift ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็ drift มานิดนึง แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ heavy brake ตรงนี้ เฮ้ย ทางลัด ทางลัดมาตรงนี้ <laughs> แล้วก็เลี้ยวมา แล้วก็ over drift 1แล้วก็ advance อ๋อ ง่ายนิดเดียว ง่ายนิดเดียว 27 นะครับ มันต้อง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องลองใหม่ ลองใหม่นะ ลองใหม่ก่อนเดี๋ยวเราก็จะรันไปเรื่อยๆเลยนะครับ เรามาดูกันว่าเราจะใช้กี่นาทีนะครับ ในการฝึกซ้อมด่านนี้ ว้า15 15เอาเรื่อง เอาเรื่อง15แล้วอีก5วิเอง <laughs> อีก5วิอีก5วิ มันต้อง เดี๋ยวขอกลับไปดูใหม่อีกรอบนึง เริ่มแรกนะครับ snap dip Advance WCW นะโค้งแรกนะ แล้วก็เก็บเป็นแท้งไป แล้วก็ อ๋อ Advance ตรงนี้ Advance สองรอบนะ Advance แล้วก็ Heavy Brake แล้วเข้ามา Overdrift Advance ตรงนี้สะบัดตูด Heavy Brake Slide Drift 1แล้วก็ Overdrift แล้วก็ใช้ CC วงนี้45องศาเลี้ยง boost WCW ใช่ป่าวะ ไม่รู้ ตรงนี้ Quick Turn Advance ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ Overdrift ไป ตรงนี้ Heavy Brake ตรงนี้ Heavy Brake Advance Heavy Brake อ๋อ ตรงนี้ Advance แล้วก็เบี่ยงซ้ายหน่อย แล้วก็ WCW ปึ๊บ Advance Advance อีกรอบ อ๋อ เข้ามาตรงนี้ แล้วก็ Advance ปึ๊บสี่อ๋อ Advance แล้วก็ มันก็ไม่ได้ยากนะ เฮ้ย ปึ๊บ โอเค ไป มา
What the fuck? No! No! No!
No, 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 no.
What the fuck?
ก็สำหรับด่านนี้นะครับมันก็โอ้โห ยากอยู่พอสมควรนะ แต่ว่าก็ต้องเลือกรถที่ดีด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไว้จะมาสอนอีกทีนะครับขอให้มันเป๊ะๆก่อนเนาะตอนนี้คือแบบไม่รู้อะไร <laughs> ต้องรู้มุมนิดนึงนะครับ แล้วก็ด่านนี้ Heavy Brake ค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับเยอะมาก นี่ก็จะเป็นเวลา 1.13 นะครับที่ทำได้เนาะ มันก็มีข้อผิดพลาดเยอะอยู่พอสมควรเลย นะครับไม่ต้องใส่เสลียงเนาะอันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า นี่พลาด <laughs> ถ้าเกิดว่าอยากดูแบบเป๊ะๆนะครับแนะนำว่าดูในกลุ่มนะ21เซฟนะครับหรือว่าFN เมื่อกี้นะครับที่ได้เห็นกันนะครับก็ประมาณนั้นเลย นี่ Advance มาตรงนี้ดิฟขึ้นมานิดนึงเก็บ1 2ลงมา นี่มันยังช้าอยู่นะครับ มันยังไม่เร็วอ่ะ นะเห็นคนอื่นเขาทำเร็วคือแบบ เดี๋ยวเราต้องฝึกนะครับ ไป ปึ๊บ สำหรับ Sky City นะครับสนุกอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเล่นเป็นนะคือสนุกมากนะครับสำหรับด่านนี้นะบอกเลยว่าการเล่นด่านเนี้ย มันก็จะทำให้เราฝึกหลายเทคนิคเลยนะครับไม่ว่า Advanced นะครับ45องศาหรือไม่ก็ Heavy Brake นะ Over Drift Super Over Drift อะไรพวกนี้คือเต็มหมดเลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ Sky City นะครับก็ใช้เวลาไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึง45นาทีอะประมาณนั้นนะครับอันนี้คือเล่นแต่แรกเลยนะ <laughs> ไม่เคยลองเล่นเลยนะครับเห็นแต่ในคลิปเห็นแต่ตอนที่เขาแข่งกันนะแต่ว่าไม่เคยที่จะมาลองเล่นเลยนะครับเซิร์ฟจีนก็ไม่เคยเล่น นะนี่ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครนะฮะที่ต้องการ ให้สอนนะครับก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็บอกกันได้นะครับเดี๋ยวจะมาสอนกันให้ดูนะว่าตรงนี้ควรทำอะไรนะฮะควรทำยังไงมีเทคนิคอะไรบ้างนะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
A cigar in my mouth, maybe guilty but proud. Now I'm an outlaw on the run, dangerous but it's so fun. Running, running low. Hold on, don't let go. Running, running low. Keep running low.